ตอบคอมเมนต์นะคะ มีคอมเมนต์เข้ามาถามว่าคำว่าย้าย V คือยังไงเหรอคะ ก่อนอื่นนะคะ ตัว V เนี่ยก็คือการขยายงานการเพิ่มความกว้างของงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยม ถ้าเพิ่ม V เข้าไปงานก็จะบานออกขยายออกใหญ่ออกนะคะ ทีนี้การย้าย V คือสาเหตุที่ต้องย้าย V เพราะว่าปกติแล้วเราจะเอา V ไว้ตรงกันแบบนี้นะคะ ให้งานขยายออก แต่มันก็มี มีข้อเสียก็คือเวลาเราขยายออกอย่างเงี้ย ตรงกันอย่างเงี้ยมันจะเป็นมุมแบบนี้นะคะ มันจะเกิดมุม ถ้าเราใช้แปดหลักก็จะเป็นแปดมุม ห้าหลักก็ห้ามุมอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นมุมตรงนี้ เวลาเราใช้ V เราก็มักจะเอา V ไว้ตรงกันไว้หลักที่สองของ V แถวที่แล้ว V คือ x สองครั้งบนหลักเดียวกันใช่ไหมคะ เวลาเราขยายเราก็จะขยาย ถัก x มาเรื่อยๆ แล้วก็เอา v ไว้ ถัก x มาเรื่อยๆ แล้วก็เอา v ไว้ตรงกันไว้ x ที่สองของ v แถวที่แล้ว ตัว v มันก็จะตรงกันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีมุมตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเกิดมุมขึ้น การที่ย้าย v ก็คือเราลบมุมนั้นออกไปนะคะ ก็คือขยายเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ให้มีมุมนะคะ ไม่ให้เกิดมุม การย้าย v ก็คือป้าจะย้าย เราสามารถย้ายได้ตามที่ที่เราเข้าใจนั่นแหละ เนี่ยตอนนี้นะคะ v จะอยู่ตรงนี้ ป้าจะป้าป้าขยายเป็น ช่วงบานของหมวกนะคะ สิบเอ็ด x หนึ่ง v นี่นะคะ สิบเอ็ด x หนึ่ง v แต่ละช่วงเนี่ย นี่ v นี่ v นะคะ สิบเอ็ด x หนึ่ง v คือ สิบเอ็ด x หนึ่ง v จะได้ความบานที่เป็น เก้าสิบ องศานะคะ บานไม่เยอะ แต่ถ้าอยากได้บานเยอะๆก็ หก x เจ็ด x อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ v ทีนึงก็จะได้หมวกที่บานเยอะๆ วิธีย้าย v ป้าก็ย้ายง่ายๆ คือปกติพอเราถักมาถึงตัว v นี้ใช่ไหมคะ x แรกเนี่ยเราก็จะลงเป็น x ไป แล้ว x ที่สองเนี่ยเราก็จะลง v ใช่ไหมคะ ป้าก็จะแค่ย้ายมาอีก ป้าไม่ลงตรงนี้นะคะ ป้าก็จะย้ายมาสองหลักแล้วมาลงตรงนี้นะคะ ก็แค่ถัก x ไป หนึ่ง สอง ถักตัว v เสร็จนี้นะคะ ถัก x ไว้บนตัว v แล้วก็ถักเลยมาอีกสองหลัก แล้วก็เอา v มาไว้ตรงนี้ ก็คือย้าย v v มันจะได้ไม่ตรงกัน พอไม่ตรงกันมันก็ไม่เกิดเหลี่ยมขึ้นนะคะ นี่มันก็การขยายก็ยังจะเหมือนเดิมนะคะ ก็เกิดการขยายเหมือนเดิม แต่ว่า พอไม่ตรงกันนี้นะคะ ย้ายจากตรงนี้มาไว้ตรงนี้ พอไม่ตรงกันมันก็จะไม่เป็นเหลี่ยมเนี่ยนะคะ ถ้าตรงกันขึ้นมาเรื่อยๆ มันก็จะกลับไปเหมือนตรงนี้นะคะ ก็จะกลับไปเหมือนตรงนี้ก็จะเกิดมุมขึ้นตรงตัว V นั่นแหละค่ะ วิธีนี้ก็คือ ลบเหลี่ยมของงานนะคะ แต่ว่าการขยายยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ พอเราถักมาถึงตรงนี้ใช่ไหมพอป้าถักมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ตัว V เนี่ยปกติต้องอยู่ตรงนี้ ป้าก็จะย้ายมาอีกสองหลักหนึ่ง สองแล้วป้าก็เอา V ไว้ตรงนี้ ทีนี้มันก็จะวนไปทับ V แถวที่แล้วที่เราขึ้นต้นไว้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เนี่ยพอถึงตัว V ก็ขยับไปอีกหนึ่ง สองแล้วก็เอา V ไว้ตรงนี้ เราก็จะถักวนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ การขยายก็จะเหมือนเดิมเพียงแต่ไม่มีมุม ไม่มีเหลี่ยมแค่นั้นเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ